ช่วงที่ผ่านมาเรื่องไม่ดีเนี่ยโอ้โหสาใส่อาจารย์มากเลยแต่ตอนนี้เป็นไงเบาหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยแล้วช่วงเวลาที่อาจารย์เจอปัญหาหนักนะอาจารย์ไม่เครียดเลยอาจารย์ยังออกบรรยายธรรมเหมือนเดิมอาจารย์นอนหลับกลับถึงบ้านหัวถึงหมอน คิดได้ว่ามันจะเป็นยังไงสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราสร้างเหตุปัจจัยดีผลย่อมดีสร้างเหตุปัจจัยไม่ดีผลย่อมไม่ดีทำกรรมแบบไหนต้องรับผลแบบนั้นอาจารย์ยอมรับว่าสมมุติถ้าอาจารย์ต้องติดคุกอาจารย์ก็บอกว่าก็ติดก็ติดสิก็แล้วยังไงถ้าเราทำวิบากกรรมแบบนั้นมาก็ต้องรับผลต่อการกระทำทำไมต้องไปติดแล้วเราจะโอ๊ยไม่ได้ไม่อยากติดไม่ก็ถ้ามันจะติดแล้วมันต้องยังไงล่ะมันก็ต้องติดอ่ะก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงหน้าที่เราคือยอมรับไปตามความเป็นจริง สุดท้ายเราก็สร้างเหตุปัจจัยไปตามเหตุตามปัจจัยเรื่องคดีความเนี่ยคนพยายามบอกหัวเราะเยาะอาจารย์มากเลยมึงโดนแน่เตรียมตัวไว้เถอะเดี๋ยวก็ติดคุกแล้วอาจารย์ไม่ติดคุก อาจารย์รู้วาระตัวเองดีอาจารย์ไม่เคยมีและอาจารย์เคยพูดกับลูกศิษย์พวกแอดมินเนี่ยจะรับรู้ดีว่าอาจารย์ไม่มีปัญหาเรื่องคดีความไม่ต้องกังวลอาจารย์รู้วาระตัวเองแล้ววันหนึ่งอาจารย์จะได้ไปบวชตามวาระตามเวลาที่จะกำหนดไว้เพราะอะไรถ้าเขามั่นใจว่าอาจารย์ทำผิดเขาจะไม่ใช้การร้องทุกข์กล่าวโทษเขาจะดำเนินคดีกับอาจารย์เลย เรียกว่าแจ้งความดำเนินคดีแต่เขาร้องทุกข์เพราะเขาไม่มั่นใจในหลักฐานว่าเขาจะสามารถเอาผิดอาจารย์ได้แล้วล่าสุดอาจารย์ก็เดินทางเข้าไปกราบสมเด็จ ก่อนหน้านี้ก็มีไปกราบสมเด็จวัดเครือวันท่านก็เมตตาอาจารย์มากหนึ่งในมหาเถรสมาคมเมื่อวานนี้ป่ะเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนะ วันก่อนก็ไปกราบสมเด็จธงชัยท่านก็เมตตาอาจารย์มากรู้สึกคนหนึ่งพูดว่าเนี่ยอาจารย์สมเด็จครับเดี๋ยวสิ้นปีอาจารย์เบียร์จะไปบวชแล้วครับไปเอาพระไตรมาชุดหนึ่ง ท่านก็มอบเมตตามอบพระไตรให้อาจารย์ชุดหนึ่งอันนี้มันไม่ได้เป็นผ้าครองนะเป็นอดิเรกจีวรเอาไว้ใช้เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาไปบวชก็ต้องใช้ของวัดนั้น อาจารย์ อาตมาฟังอยู่ตามฟังโยมอาจารย์อยู่ดีมากเลยอนุโมทนาที่สอนธรรมะ แต่รักษาสุขภาพเลยนะต้องเป็นกำลังให้พระศาสนานะทำดีมากทำดีต่อไปนะแล้วท่านก็พูดเรื่องดอกบัวบาน ท่านก็สอนดีมากสมเด็จท่านเมตตาอาจารย์สุดๆเลยอาจารย์เวลาเข้าไปหาพระผู้ใหญ่ที่ไหนนะพระผู้ใหญ่จะเมตตาอาจารย์เป็นกรณีพิเศษเพราะเราเข้าไปด้วยความเมตตาเข้าไปด้วยความนอบน้อม เราไม่ได้เข้าอาจารย์ไม่ได้พูดให้ท่านช่วยเรื่องคดีความอะไรเลยเข้าไปกราบสมเด็จแต่รูปอาจารย์ไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยอาจารย์ต้องการเข้าไปกราบแสดงเจตจำนงให้ท่านทราบว่าเราไม่ได้มีเจตนาประทุษร้ายต่อมหาเถรสมาคมเราพูดวิพากษ์วิจารณ์ไปตามเหตุตามผลอะไรผิดว่าผิดอะไรถูกว่าถูกท่านเข้าใจ ท่านเข้าใจทุกเรื่องทุกอย่างอาจารย์เข้าไปกราบพระผู้ใหญ่ทุกรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะหลวงพ่ออินทวายหลวงพ่อกันหา ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่อาจารย์ไปท่านเมตตาอาจารย์หมดทุกคน หลวงพ่อกันหาอย่างเงี้ยท่านชมอาจารย์ไม่หยุดปากเลยช่วยกันรักษาอาจารย์เบียร์ไว้นะอาจารย์เบียร์เป็นคนมีคุณูปการมากเป็นสมบัติของชาติเลยแล้วเนี่ยหาได้ยากอย่างยิ่งต้องช่วยกันรักษาไว้นี่คือคำพูดหลวงพ่อกันหา หลวงพ่อกันหานี่ลูกศิษย์ลูกหาคนดังระดับอภิมหายิ่งใหญ่ในประเทศนะที่ไปกราบท่านนะระดับผู้บัญชาการตำรวจระดับนายทหารระดับศาลต่างๆเพราะเขาศรัทธาในตัวหลวงพ่อศรัทธาในธรรมะของพระเจ้าที่หลวงพ่อบอกสอนศรัทธาในวัดปฏิบัติของหลวงพ่อใครก็รู้จักหลวงพ่อกันหาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองรู้จักหมด หลวงพ่อท่านโทรมาหาลูกศิษย์ท่านว่าอาจารย์เบียร์เป็นยังไงบ้างกลับไปแล้วเป็นยังไงบ้างท่านเป็นยังไงบ้างในช่วงเวลานี้ถามอาจารย์ตลอดสุขภาพอาจารย์เบียร์เป็นยังไงบ้างถามอาจารย์ตลอดเวลา อย่างเงี้ยท่านเมตตามากพระอาจารย์สมภพอย่างเงี้ยพูดถึงอาจารย์ตลอดเวลาพูดถึงตลอดเวลาเป็นยังไงบ้างสอนธรรมเป็นยังไงบ้างช่วงนี้มีกระแสอะไรบ้าง เราทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์เราทำทุกอย่างด้วยความนอบน้อมหน้าที่พวกเราทุกคนทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทำทุกอย่างด้วยความจริงใจอย่าปรุงแต่งอย่าหลอกลวงใครแม้แต่อย่าหลอกลวงใจตัวเอง